รู้สึกตัวเองนะคะได้มีบุญมากนะคะที่ได้ เกิดมาพบพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย ซึ่งหลวงปู่วัดปากน้ำนะคะพระมงคลเทพมุนี ท่านเป็นบุคคลที่ยิ่งกว่ามหัศจรรย์นะคะ เพราะท่านเอาชีวิตของท่านเป็นเดิมพันในการค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอรู้ว่าเป็นโครงการของพระมงคลเทพมุนี โครงการธรรมยาตราก็เลยต้องรีบมานะคะ ไม่เอาบุญกับท่านไม่ได้แล้วทำที่ท่านได้ที่เรานะคะ ก็เลยมาเอาบุญนี้กับหลวงปู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพงานบวชเจ้าภาพภัตตาหาร แล้วก็เจ้าภาพอื่นๆ เช่นดอกไม้โคมไฟนะคะ ท่านใด ที่ไม่สะดวกจะมารับอยู่ต่างประเทศ ก็สามารถที่จะมาเป็นเจ้าภาพได้ มีบุญหลายๆ บุญที่รอท่านอยู่เลยนะคะ ดอกไม้เสื่อ ภัตตาหารปานะนะคะผ้าไตรจีวร แล้วก็เยอะแยะมากมายนะคะ ที่รอผู้มีบุญทั่วโลกอยู่ แล้วก็ถ้ามาต้อนรับได้ก็มาต้อนรับกันนะคะ ขอเรียนเชิญ แล้วก็ท่านใดที่สามารถซูมได้ซูมเลยค่ะ แล้วก็ มันจะเป็นความปลื้มใจอะค่ะ เป็นความปลื้มใจที่อยู่ในกลางใจเราไปทุกๆปี แล้วพอมันมานึกถึงปีที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรามาทุกงานเนี่ย มันจะ มีความปลื้มมีความรู้สึก สว่างไสวสดชื่น รู้สึกมีกำลังใจสูงส่งนะคะ แล้วก็รู้ว่า บุญนี้จะมาช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เรียนเชิญนะคะ มาเอาบุญกันโดยการเป็นเจ้าภาพมาร่วมต้อนรับพระธรรมยาตรา
ความปลื้มปิติที่ต้อนรับท่านผ่านซูมก็ระดับหนึ่ง แต่เมื่อได้มาเจอท่านตัวจริงๆเป็นๆนะคะ ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ในวัดพระธรรมกาย ก็ยิ่งทำให้เราปลื้มปิติใจน้ำตาไหลแบบด้วยความปลื้มปิติใจอะค่ะว่าเราช่างมีบุญจริงๆนะคะที่ได้มาต้อนรับพระธรรมยาตราได้มาเชื่อมสายบุญกับหลวงปู่วัดปากน้ำนะคะเชื่อมสายบุญกับมหาปูชนียาจารย์นะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็บอกจริงๆว่าเรา จะทำกิจกรรมอะไรก็ลำบากนะคะ บุญเราก็จะทำบุญก็ยาก เราก็ผ่านทางซูมแล้วเราต้องใช้บุญเยอะมาก เพราะว่าเราต้องฝ่าฟันอุปสรรคความยากลำบากทุกยากลำบากในการใช้ชีวิตในการทำธุรกิจนะคะ ถ้าเราไม่มีบุญตรงนี้ คือถ้าไม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่มีหลวงปู่มหาวิเจตานที่พยายามเชื่อมสายบุญให้ลูกหลานได้มาเชื่อมสายบุญเอาบุญตรงนี้ไป ใช้กับการดำเนินชีวิตเพื่อให้ชีวิตเราเนี่ยปลอดภัยรอดปลอดภัยมีชัยชนะในยุคที่ ข้าวยากหมากแพง ยุคที่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างแย่ไปหมดเลยในโลกนี้นะคะซึ่งเราก็ไม่ได้เข้าวัดมานานแล้วนะคะ เมื่อเราได้มาเจอสภาพในวัดมหาธรรมกายเจดีย์ได้มาเจอพระธรรมญาตาได้เจอหมู่คณะ เราก็รู้สึกว่าโอ้โหได้เหมือนได้เราได้กลับมาใน ในแผ่นดินที่เราได้สร้างบารมีอะค่ะ ค่ะก็เลยรู้สึกปลื้มมากๆเลยค่ะแล้วก็ คือที่ได้มาในวันนี้อะค่ะปลื้มจริงๆแล้วก็ได้มารับบุญในการต้อนรับพระยามยาตรานะ รู้สึกปลื้มตอนนี้ก็ปลื้มมากๆจริงๆค่ะค่ะก็อยากจะบอกความรู้สึกว่ากราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะแล้วก็ พระอาจารย์ทุกรูปและพระธรรมยาตราทุกรูปที่เป็นเนื้อนาบุญแล้วกราบขอบพระคุณมหาปูชนียาจารย์นะคะที่เชื่อมสายบุญให้กับลูกหลานได้มาสร้างบารมีตรงนี้แล้วก็เป็นบุญที่สามารถนำติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติแล้วก็สามารถใช้ชีวิตที่สวนกระแส ทุกอย่างธุรกิจแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยมีชัยชนะ